ดหยากไย่หรือใยแมงมุม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ไม้ถูพื้นนะ ไม้ถูพื้นก็เอาไว้ใช้สำหรับถูพื้นนะ มาเรามาดูอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านกันว่าจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง นักเรียนเห็นรูปไหมลูก ไม้กวาดชนิดนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้า นะ ไม้กวาดชนิดนี้เขาเรียกว่าไม้กวาดดอกหญ้า มีใครรู้จักบ้าง มีใครรู้จักบ้าง ยกมือหน่อยลูก ใครรู้จักไม้กวาดดอกหญ้ายกมือหน่อย รู้จักกันหมดเลย เก่งมากเลยเนี่ยนะ ไม้กวาดดอกหญ้าเอาไว้ใช้ทำอะไร ไม้กวาดดอกหญ้าเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะเจอราดเจอราด เจอราด
ครับ
ไม้กวาดดอกหญ้าเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ
ผม เลอะเน็ตไม่ดี ครับผม
เอาไว้ใช้ทำอะไรลูก ไม้กวาดดอกหญ้า
ใช้ กวาดฝุ่นครับ
ใช้กวาดฝุ่นใช่ไหมครับ โอเค เจอราดเคยกวาดบ้านไหมครับ
ครับ เคยครับ
เก่งมากเลย นะ ไม้กวาดดอกหญ้าก็จะเอาไว้กวาดฝุ่นผงต่างๆ บนพื้นซีเมนต์ นะ พื้นปูนซีเมนต์หรือพื้นกระเบื้องหรือพื้นไม้ก็ได้ เนาะ ต่อไป ไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นเอาไว้ใช้สำหรับ ถูพื้น ใครเคยเห็นไม้ถูพื้น ใครรู้จักไม้ถูพื้น ไหนดูสิ ใครรู้จักบ้างไม้ถูพื้น เอามือลง เก่งมากเลย ที่ยกมือสงสัยแสดงว่าเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ถูพื้นใช่ไหมลูก ใช่ไหม เก่งมาก ก่อนที่เราจะถูพื้นนะ ก่อนที่เราจะถูพื้น เราต้องนำไม้ถูพื้นไปชุบน้ำหรือไปซักน้ำก่อน นะ ให้ไม้ถูพื้นเปียกเนาะ แล้วก็บิดหมาดๆ แล้วเราก็นำมาถูพื้นหลังจากที่เรา กวาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะ หรือบางคน บางบ้านอาจจะมีน้ำยานะ น้ำยาดันฝุ่น น้ำยาถูพื้นนะ ฉีดร่วมด้วยก็ได้ อาจจะทำให้บ้านของเราสะอาดมากยิ่งขึ้นนะ ไม้ถูพื้นนะ ต่อไป อันนี้คืออะไรลูก คืออะไร ใครรู้จัก ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างบอกคุณครูซิมันคืออะไรคะ
ไม้ปัดขนไก่ค่ะ
ไม้กวาดขนไก่เอาไว้ใช้ทำอะไรครับฟาง
ใช้ปัดฝุ่นบนเครื่องเรือนค่ะ
เก่งมากมากเลยไม้กวาดขนไก่เอาไว้ปัดฝุ่นผงบนเครื่องเรือนต่างๆ เครื่องเรือนของหนูก็จะ มีอะไรบ้างลูก มีโต๊ะใช่ไหม มีเก้าอี้ มีตู้นะ ที่ฝุ่นมันจับ เนาะ เวลาเราไม่ได้ทำความสะอาดฝุ่นมันก็จะมาจับ ทำให้เราเป็นภูมิแพ้ได้ไหม ได้นะ บางคนเป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่น นะ บางคนก็แพ้ฝุ่น บางคนแพ้ไรฝุ่น ฝุ่นมันจะมีไรฝุ่นอยู่ตัวเล็กๆเนาะ เพราะฉะนั้นบ้านของเราต้องสะอาดอยู่เสมอ เนาะ ทำยังไงให้บ้านของเราสะอาด เราก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านทุกๆวันนั่นเอง ต่อไป อันนี้เรียกว่าอะไรลูก ที่ตักผงหรือที่ตักขยะ นะ อุปกรณ์ชิ้นนี้เราจะใช้ร่วมกับ ไม้กวาด อุปกรณ์ชิ้นนี้เราจะใช้ร่วมกับไม้กวาดเนาะ เวลาเรากวาดพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กวาดเป็นกองนะ กวาดเป็นกองให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็นำขยะหรือนำเศษฝุ่นผงต่างๆที่เรากองไว้นั่นน่ะ กวาดใส่ที่ตักผง แล้วเราก็นำไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อย ต่อไป เรานำมาทิ้งตรงนี้ลูกในถังขยะ นะ ถังขยะก็จะเอาไว้ใช้สำหรับรองรับขยะต่างๆนะ เอาไว้ทิ้งเศษขยะต่างๆเนาะ อุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไร อุปกรณ์ชิ้นนี้คืออะไร พันนพัชนันยกมือใช่ไหม คืออะไรลูก คืออะไร บอกคุณครูซิคืออะไร คืออะไรคะ
ที่ฝุ่นค่ะ
เอาไว้เช็ดขี้ฝุ่นเหรอคะ เขาเรียกว่าอะไรลูก เขาเรียกว่าอะไร
ผ้าขี้ริ้วค่ะ
ผ้าขี้ริ้วเก่งมากนะ ผ้าขี้ริ้วเราเอาไว้เช็ดฝุ่นต่างๆเนาะ ผ้าขี้ริ้วเราสามารถนำผ้าเก่าๆ ที่เราไม่ได้ใช้ นะนำผ้าเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว นำมาเป็นผ้าขี้ริ้วเอาไว้ใช้สำหรับเช็ดมือก็ได้ หรือเช็ดฝุ่นผงที่อยู่ตามโต๊ะตามเก้าอี้ก็ได้ เนาะ ผ้าขี้ริ้ว เวลาเราใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ด นะเราก็ต้องนำไปชุบน้ำบิดหมาดๆบิดหมาดๆคืออะไรลูก การบิดน้ำออกจากผ้าใช่ไหม การบิดน้ำออกจากผ้าให้มันหมาดๆนะให้มันหมาดๆแล้วเราก็นำไปเช็ดเครื่องเรือนเช็ดถูพื้นก็ได้นะเช็ดประตูหรือเช็ดหน้าต่าง เนาะนี่คือผ้าขี้ริ้ว ต่อไปถังน้ำถังน้ำเอาไว้ใช้สำหรับทำอะไรลูก ถังน้ำเอาไว้ใช้สำหรับทำอะไร ฮะถังน้ำ ใคร MEP นี่ชื่ออะไรลูก คุณครูกดไมค์ไปแล้วลูก
เอาไว้ใส่น้ำ
เอาไว้ใส่น้ำใส่น้ำเราเอามาทำอะไรดีลูก เอามาซักผ้าขี้ริ้วได้ไหม ได้ไหมครับได้ครับโอเคครับ
ได้
นะถังน้ำนะอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะถังน้ำเอาไว้ใส่น้ำสำหรับซักผ้าขี้ริ้ว นะเอาไว้ทำความสะอาดผ้าขี้ริ้วที่มันสกปรก นะเราเช็ดหนึ่งรอบแล้วฝุ่นติดเต็มผ้าขี้ริ้วของเราเลย เราก็นำผ้าขี้ริ้วมา ซักในถังน้ำที่เราเตรียมไว้ วิธีการกวาดพื้นนะวิธีการกวาดพื้นที่ถูกต้องนักเรียน ดูนะวิธีการกวาดพื้น
การกวาดพื้นที่ถูกวิธี ขั้นตอนที่ 1 จับไม้กวาด กวาดเศษฝุ่นตามซอกต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 กวาดขยะกองรวมกัน ขั้นตอนที่ 3 ใช้ที่ตักผงกวยขยะไปทิ้ง ขั้นตอนที่ 4 ทิ้งขยะลงในถังขยะ ขั้นตอนที่ 5 เคาะฝุ่นออกจากไม้กวาด ขั้นตอนที่ 6 เก็บไม้กวาดเข้าที่ให้เรียบร้อย
ไหนใครทำตามวิธีแบบนี้บ้าง มีไหมลูก ใครที่กวาดบ้านแล้วทำตามวิธีในคลิปวิดีโอบ้าง หลายคนเลยเก่งมาก เอามือลงนะ กวาดฝุ่นผงจากมุมห้องใช่ไหม ใต้เก้าอี้ ใต้โต๊ะ ใต้เตียงต่างๆ กวาดมารวมกันเป็นกอง แล้วก็กวาดใส่ในที่ตัก ผง แล้วก็นำที่ตักผงหรือที่โกยขยะเนี่ย นำไปทิ้งถังขยะ และเมื่อเรากวาดทำความสะอาดเสร็จแล้วเราต้องเคาะฝุ่นออกจากไม้กวาดของเราด้วยนะ เคาะฝุ่นออก แล้วเวลาเราเก็บไม้กวาด เราก็ นะนักเรียนดูวิธีเก็บไม้กวาดเห็นไหมเห็นในรูปไหมลูก เราจะใช้ด้ามไม้กวาดเนี่ย นะวางตั้งกับพื้น แล้วให้ตรงส่วนที่เป็นดอกหญ้าข้างบนเนี่ย นะอยู่ข้างบน เนาะถ้าเกิดเราไม่เก็บแบบนี้ เรานำส่วนที่เป็นดอกหญ้านะเรานำส่วนที่เป็น ไม้กวาดดอกหญ้าที่สีเหลืองๆนะลูก วางไว้กับพื้นนานไปนานไปมันก็จะงอ นะมันก็จะงอตามแรงโน้มถ่วง แล้วเราก็จะ มันจะทำให้เรากวาดพื้นยากขึ้น เนาะเพราะฉะนั้นวิธีเก็บไม้กวาดก็ต้องตั้งขึ้นแบบนี้ เนาะ โอเค ต่อไปวิธีการถูพื้น วิธีการถูพื้นที่ถูกวิธีไหน เราไปดูซิ
การถูพื้นที่ถูกวิธี การถูโดยใช้ผ้าขี้ริ้ว ขั้นตอนที่ 1 นำผ้าชุบน้ำ แล้วบิดผ้าให้หมาด ขั้นตอนที่ 2 ถูจากด้านใน ออกมาด้านนอก ขั้นตอนที่ 3 เมื่อผ้าสกปรก ให้ซักแล้วค่อยนำมาถูใหม่ การถูโดยใช้ไม้ถูพื้น ขั้นตอนที่ 1 นำส่วนที่เป็นผ้า ชุบน้ำ แล้วบิดผ้าให้หมาด ขั้นตอนที่ 2 จับตรงด้ามไม้ถูพื้น ถูจากด้านใน ออกมาด้านนอก คำศัพท์ภาษามือ การถูพื้นที่ถูก
การถูพื้นที่ถูกวิธี นะเขาบอกว่า 1 หนึ่ง การถูพื้นแบบใช้ผ้าขี้ริ้วใช่ไหมใช้ผ้าขี้ริ้วเราต้องใช้มือจับผ้าเนาะซักผ้าก่อนแล้วบิดให้หมาดๆแล้วนำมาถู ถ้าเกิดฝุ่นติดผ้าเราก็นำผ้ามาซักใหม่แล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็นำไปเช็ดใหม่แบบนี้เรื่อยๆจนสะอาด แต่การ ถูพื้นแบบใช้ไม้ถูพื้น เราก็นำไม้ถูพื้นส่วนที่เป็นผ้าหรือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไม้ม็อบใช่ไหมลูกนะสีขาวๆ เนาะนำไปซักในน้ำก่อน นะแล้วก็บิดหมาดๆเช่นเดียวกัน แล้วก็นำมาถูพื้นนะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนวิธีการถูพื้นง่ายๆคุณครูเชื่อว่าหลายคนคงจะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำความสะอาดบ้านเป็นประจำทุกๆวันใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ใช่ไหม นะเพราะพวกเราเป็นเด็กที่มีความขยันใช่ไหมลูก นะ เราเก่งอยู่แล้ว เนาะช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการกวาดบ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการถูบ้าน เนาะ ถ้าเราทำความสะอาดบ้านเป็นประจำทุกๆวันบ้านของเราก็จะสะอาด ปราศจากเศษฝุ่นต่างๆ ถ้าบ้านเราไม่มีฝุ่นเราก็เป็นยังไงลูกมีสุขภาพที่แข็งแรง นะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่เป็นภูมิแพ้นะถ้าใครเป็นภูมิแพ้นี่จะรู้เลยว่ามันทรมานมาก เนาะ สำหรับวันนี้นะสำหรับวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้าน นะอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านรวมถึงวิธีการกวาดพื้นและวิธีการถูพื้นที่ถูกวิธีคุณครูให้นักเรียนไปปฏิบัติ นะหลังจากที่เราเรียนวันนี้นะให้นักเรียนไปฝึกปฏิบัติทำความสะอาดบ้านของตนเองให้สะอาดเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับ นะเดี๋ยวคุณครูจะถามคุณพ่อคุณแม่ว่า เราอยู่ที่บ้านช่วยทำความสะอาดไหม นะ อ่ะโอเควันนี้ไม่มีการบ้านไม่มีงาน นะวันนี้ไม่มีงานไม่มีการบ้าน นะลูก เพียงแต่ว่าภาระงานที่คุณครูให้หนูไปทำในวันนี้คืออะไรนะ คือให้ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านนั่นเองทุกๆ